One hour later.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะ Donate Challenge อีกแล้ว โอ้โห แต่ว่า Donate Challenge วันนี้มาแบบงงงๆมึนๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกัน <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับผม Echo <laughs> คือแค่นั้นเลยอะ Echo Echo โอเค ก็ Echo ก็ได้ครับ ผมก็ผมจะไม่เล่นใน Hard Point อย่างแน่นอนนะครับ แต่ใครอยากเห็นผมทรมานนะ ก็ขอใน Hard Point นะ ผมบอกเลยว่า Hard Point เนี่ยคือยากที่สุดแล้ว อะไรที่มันทรมานเนี่ย ใน Hard Point คือ number one นะครับ วันนี้ผมจะเอาไปเล่นในวางบอมแล้วกันครับ ง่ายๆ อย่างที่ผมบอกไปฮะ เดินเดินซุ่มๆ แล้วก็ยิงยิงไป ซึ่งปืน Echo นะครับ เป็นปืนลูกซองที่ยิงรัว แต่ damage แรง แล้วก็ช้าช้านะครับ เดินก็ช้าโยกก็ช้า ทุกอย่างช้าไปหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่ามันคือ มันมันคือตัวดี แต่ว่ามัน มันไม่เล่นดีกว่า <laughs> โอเค งั้นเราเข้าไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยฮะ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
โชคดีนะที่ไม่ได้บอกอะไรมาด่านเลทครับ มา เรามาหลุยกันต่อเลยดีกว่า หลุยคืออะไรวะ มาฮะ Echo ของเรา อืม จริงๆมันเล่นยากอยู่แล้วนะ อย่างที่ผมบอกไปครับ โชคดีที่ไม่ได้บอกอะไรต่อมา ถ้าบอกอะไรให้มันเล่นยากกว่านี้ ผมว่าผมอาจจะทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เพราะ Echo มันยากจริง ยากโคตรอ่ะ อ่าฮะ รอครับ โบะ อื้อหือ หนึ่งเม็ดเท่านั้นครับ เหมือนลูกอมครับ เม็ดเดียวอยู่ โอเค เหลือสองต่อ เอ้ย ผมเจอคนข้างหน้านะครับ แต่ว่าผมยังไม่ เอ๊ะ ไปไหนวะ เอ้า โอเค เม็ดเดียว แต่นี่เขาเจ็บอยู่แล้วนะครับ อือหือ แรงจี๊ดนะ อันนี้ผมแต่งมาแบบขึ้น scope ยิงนะครับ ผมไม่ได้ยิงแบบ hip fire นะ จะไม่เน้นยิง hip fire นะครับ เน้นเป็นขึ้น scope ยิงเป็นหลักนะครับเนาะ ก็เลยอาจจะแบบว่าบางจังหวะผมอาจจะแบบมี hip fire นิดๆหน่อยๆ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะขึ้น scope มันเองนะฮะ ไปลุยต่อ โอ้โหเพื่อนเพื่อนแม่งลากสามเดี๋ยว โหดเกิน โอเคค่อยๆแล้วกันครับ เราบุกมาถึงหน้าฐานแล้ว เขาออกมาโอ้โหเดี๋ยวโอเคข้างหน้า ดูดิขนาดแค่วิ่งไม่ขึ้นสโคปยังช้าคิดสภาพเอาดิ มีดีอย่างเดียวคือแค่แรงแรงแค่นั้นเลย ผมวิ่งเลยครับเพราะว่าปืนเราช้าเราต้องเน้นโอ้โห มีตัวอยู่ตรงกลางนะฮะ sniper แต่เราอ้อมมา เดินช้ามากคุณพี่ เพื่อนเก็บไปสองไปสามแล้ว อ้าว โอ้น่าสงสาร เพื่อนไม่เล่นคนหนึ่งของฝั่งตรงข้าม จะสังเกตได้ว่า Echo ยิงไกลดีมากเพราะผมแต่งแม่นยำไว้เยอะมากนะครับ จริงๆมันใส่ได้สุดเอ้ย มาดิ มา ขอบคุณครับเพื่อนแม่งลูกซองด้วยผมเกือบแย่ โชคดีที่เพื่อนช่วยไว้เมื่อกี้ เนียนเลย แล้วเนียนเลย อุ้ย ยังไงครับอุ้ยข้างบนบักบัก <laughs> สองเม็ดเท่านั้นน่ะ บอกเลยว่ามันโกงนะถ้าเป็นระยะใกล้อ่ะไม่โกงครับไม่ใช่ไม่โกงผมขอถอนคำพูดโทษโทษโทษไม่ใช่คำพูดว่าโกงครับมันปืนมันไม่ได้โกงครับ แค่ว่ามันแรงอะว่ามันเล่นยากอืมแค่นั้นแหละแต่ว่าตอนนี้ลูกซองลำอยู่แถวนู้นนะ โอเคเพื่อเราตายอยู่แถว ตรงหน้าต่างนี้นะครับเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ย ไหนเอ่ยเฮ้ยเขายิงอะไรวะบักบักบักเรียบร้อย ถ้ายิงแบบฮิปไฟอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีนะผมว่า เอ้ยยากฮะ แล้วผมมาแล้วผมรอเลย มีหรือเปล่าครับ โอ้โหตรงเออฮะ ฮะ โอเค แพ้ไปครับสี่ต่อหนึ่งครับอาถรรพ์เลขสี่กลับมาแล้ว ปาระเบิดไปเลย เราขออนุญาตดักครับปืนนี้เป็นปืนที่บุกไม่ค่อยดีนะผมพูดตรงครับเอาไว้ดักดีกว่าเพราะว่ามันวิ่งช้านะครับเดินช้า เหมาะกับการดักระยะใกล้ซะมากกว่า อ่าฮะ ไม่มีใครมาเลยครับตรงนี้รอไปก่อนแล้วกันครับ เพื่อนเราวาง บีแล้วครับผมศัตรูเหลือสามเราเหลือห้าโอเคสี่ต่อสามครับ บันไดคู่ครับประมาทไม่ได้ ผมได้ยินเสียงอยู่ขวามือฮะ ฮึบไปไหนวะ เฮ้ย โอเคอยู่ข้างหน้าครับตรงเกิดเขาโอ้โหไม่ออกจากเกิดเลยเหรอพี่ ไม่ออกจากเกิดเลยเหรอครับ โดนหมัดนะครับเพื่อเราโดนหมัดฮะอันนี้ เราวิ่งอ้อมกลางมาเลยเพราะว่าเพื่อนเราอยู่ใน บี เยอะครับเราลอยหลังได้อยู่ โอเคไม่มีนะครับตรงนี้ไปไหนแล้ววะเฮ้ย เฮ้ย เอ้าอยู่ไหนวะเดี๋ยว อ๋อเอ้าอยู่ในจุด อืม เม็ดเดียวเท่านั้นน่ะ <laughs> จะเห็นว่าผมยิงเม็ดสองเม็ดเยอะมากครับเพราะว่าปืนมันแรงนะสำหรับ Echo นะก็ บอกแล้วว่ามันเล่นสบายหน่อยครับอยู่ในวางบอมอ่ะถ้าจะลำบากก็ต้องเล่นใน hardpoint จะไม่เห็นสกอร์แบบนี้แน่นอนนะสิบหนึ่งเนี่ย
One hour later.
มาครับผมซัมมิต โอ้โหจะได้เห็นจังหวะแบบยิงแค่เม็ดสองเม็ดอีกไหมต้องมารอรับชมกัน ตอนนี้ โอ้โหเพื่อนเราบุกจัดบุกฮะ ฮะลูกสอง แย่แล้ว เริ่มแย่เปิดมาก็แย่เลย โอเคค่อยๆครับ เอาเฮ้ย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  โอเคโอเคโอเค หนีก่อนครับลูกซองเขาน่าจะแม่นอยู่นะ โอ้โห แต่ลูกซองเราก็เม็ดเดียวตายเอ้าเดี๋ยวศัตรูจะหมดแล้วเหรอนะ เหลือ สี่หนึ่งครับประมาทไม่ได้อยู่ดีครับ ห้าหนึ่งก็มีมาแล้วอย่าประมาทครับ โอเคโอเคสวยนี่แหละถึงจะวางใจได้ ต้องขึ้นสกอร์แบบนี้ถึงจะวางใจได้ไม่งั้นนี่ไม่ไหวนะฮะ มาดิ โอเคสามต่อสามครับ โอเคเพื่อน โอ้เพื่อนเราสไนโหดมากมาดิครับผมได้ยินเด้อหนึ่งหนึ่งครับ คนนี้เล่น chopper อยู่เกิด เพราะว่า เพื่อนเราตายตรงนั้นครับ น่าจะอยู่แถวซ้ายมือ ต้องรอดู ฮึบฮึบ อยู่นะอันแน่บับบับอือเจ็ดสิบสี่ระยะนี้ แรงโคตร ว้าว มาครับ ผมว่านะเขารู้ว่าเราบุก A เยอะอะ A หรือ B วะน่ะเอาเป็นว่า ฝั่งนี้มันไม่มีใครมาเลยอะเขาน่าจะมาหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเอ๊ะเฮ้ นี่อ่ะอุ้ยเม็ดเดียว เม็ดละร้อย เราบุก B เยอะอะ A มันต้องมีคนมามั่งแหละเห็นป่ะผมบอกแล้วมันเป็นเซนส์อะ เขาไม่คิดหรอกว่าเราจะมา บุบโอ้โหเดี๋ยวพี่ โอ้โห มาฮะเรามาเฝ้าแล้วมารอเลย เกิดใหม่อย่างฉับพลันฮะ มาเดบับบับสองเม็ดเท่านั้นอ่ะแค่นั้นเลย สองเม็ดเท่านั้นอ่ะ ชวบ แล้วผมวิ่งครับ ตอนนี้เหลือคนสุดท้ายครับคือตานี้ทีมเราค่อนข้างบุกแล้วก็ทีมศัตรูนี่เขาตั้งรับในฐานอย่างเดียวเลยนะ เขาไม่ออกไปไหนเลยอ่ะนี่คือประเด็นนะ โอเค เพื่อนเราเอ้ย เอาเฮ้ย โอ้โหมันโยกช้ามาก ได้ไปครับสี่ต่อหนึ่งครับอาถรรพ์หรือเปล่าต้องมารอชม โอเควิ่งมาแล้วครับเหมือนเดิมครับที่เดิมของผม แต่ว่าเขาจะรู้หรือเปล่าว่าผมรออยู่ตรงนี้ ผมดักดักแถวนี้แล้วกันเนาะเฮ้ยข้างบนโบะเขาให้นี่ล่ะ เม็ดเดียวฮะ ลูกซองยังเอาผมไม่ได้เท่านั้นเอง โอ้โอ้มีคนมามีคนมานะมีคนมานะนี่ ข้างหน้าครับ บึบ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 นี่ไง ไม่เห็นผมนะเมื่อกี้ ถ้าเขาเห็นผมเขาน่าจะได้ผมอยู่นะ แต่เมื่อกี้คือผมแอบในในพุ่มไง สวยครับโอ้สวยครับ เหลือคนสุดท้ายเอ้ย อืม Echo ครับ โคตรดีโคตรแรง ห้าหนึ่ง ฮะ เอ็ม วี พี ไปอีก แต่ว่ามันต้องเล่นด่านใกล้ๆหน่อยนะแล้วก็เล่นมีจังหวะหน่อยผมว่ามันบุกก็ไม่ดีนะ แคมป์มากก็ไม่เท่าไหร่นะสำหรับผมแต่ว่ามันออกไปทางแคมป์มากกว่านะปืนนี้มันไม่เหมาะกับวิ่งอ่ะคือมันเดินช้าครับมันไม่เหมือนพวกลูกซอง เค อาร์ เอ็ม อะไรพวกนั้นน่ะนะครับผมก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะสำหรับผมผมคิดว่าด้วยความที่มันวิ่งช้าขึ้น scope เอ้ยไม่ใช่ขึ้น scope เวลาโยกอะไรเงี้ยมันช้าลองเอาไปปรับใช้ดูเอาแบบแคมป์ๆหน่อยก็ได้วิ่งไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ